ขั้นที่ เจ็ด ขั้นนำความรู้ไปใช้ นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องค่าคงที่สมดุลไปใช้ในการทำนายทิศทางการเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ นำกระบวนการแก้ปัญหาตามแนวคิดของโคยาไปประยุกต์ใช้ในการเรียนเคมีในเนื้อหาอื่นๆ นำไปประยุกต์ใช้กับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาฟิสิกส์ได้ ในช่วงสุดท้าย ครูได้ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นในการเรียนเรื่องค่าคงที่สมดุลผ่าน Google Form เพื่อสะท้อนปัญหาหรือข้อสงสัยต่างๆ ในการเรียนเรื่องค่าคงที่สมดุล เพื่อนำผลการประเมินมาพัฒนากระบวนการเรียนการสอนในเนื้อหาถัดไปให้ดียิ่งขึ้นค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องค่าคงที่สมดุล โดยใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ เจ็ด อี ร่วมกับการแก้ปัญหา โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาตามแนวคิดของโคลยานั้น พบว่าสามารถพัฒนาการเรียนรู้เรื่องค่าคงที่สมดุลของนักเรียนได้ นักเรียนสามารถคิดศึกษาค้นคว้า กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีความรู้ความเข้าใจ สามารถแปลความหมายของค่าคงที่สมดุล สามารถคำนวณหาค่าคงที่สมดุล และความเข้มข้นของสารได้เป็นลำดับขั้นตอน โดยใช้วิธีการแก้ปัญหาของโคยา อีกทั้งนักเรียนยังมีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงาน และเกิดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปตามที่กำหนด และท้ายสุดนี้ ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้สละเวลามาเป็นกรรมการการประเมิน การขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ